นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้าน MSKG ถ่ายออกขวาไปเจษฎาโชติตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โอ้ยติดครับ รออยู่ตรงนั้นแล้วตั้งป้อมลงยิงตรงนี้ก็ยังกดไม่ตรงกลางวสันต์โมงต่อมาแล้วเจษฎาโชติไหลตรงนี้แม่วิโรจน์จะแตะอ้อมตัวออกขวามาแล้วมานพพึงผายยิงเรียบร้อยโอ้เอาจนได้ครับมานพพึงผาย เปิดสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้าน MSKG ครับนำสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันไป1-0เทนไปได้แล้วยัดเข้าไปในกรอบสุเทพไหลวัชริศดีตรงนี้ยังเป็นติดแล้วสุเทพจะโยกแล้วยัดเข้ามาในกรอบแล้วแปรเรียบร้อย โอ้เอาจนได้ครับตรงนั้น โอ้สุดยอดเลย แล้วทุ่มเร็วเข้าไป MSKG วิโรจน์กระดกเข้าไปในกรอบติดปาโมดวัชริศอ้าวแล้วตรงนี้ได้แปรเรียบร้อยเลยครับ โอ้เป็นทางด้านวิโรจน์ปลูกไม้ดี โอ้ตรงนี้ ได้ส้มหล่นครับกลับมานำเป็น2-1แล้ววาสารไปฉกมาที่จากขาเลยตรงนี้แล้วลองจิ้มเสาและป่าขึ้นหน้ามาสุเทพยังกลับตัวไม่ได้ปะทักจาบังแล้วอ้าวได้เป็นบารมีแล้วยังไงตรงนี้ฮอโบลาต้ากลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับตามตีเสมอได้เป็น2-2โอ้อะไรครับเนี่ย นอกสนามไลฟ์ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับ มายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสิลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้านรวมเพื่อนคิงครับ บุกก่อนจากขวาไปซ้ายเจ้าออยดีดมาแล้วพงศักดิ์วงเล็กเข้าขวายิงตรงนี้โหชนคานพงศากร ฝากคืนกลับมาบอยสุธีป้ายออกซ้ายจีเชษฐ์ยัดเข้าไปในกรอบแล้วก็โหเข้าไปเลยครับ โอ้เหลือจะเชื่ออะไรครับเนี่ย ตั้งใจยิงนั้นไม่เข้าครับลูกนี้เปิดเข้าไปก็พงศากร
อะไรครับเนี่ยเสียงดังเต็มสนาม ที่ต่อถือไม้ กระหึ่มหัวใจ ฟุตบอลลิสตาคนเต็มใจทุกคนพร้อมใจตะโกนฟ้าสั่น
ทุ่มมาแล้วยิงของเจ้าพิษโอ้โหเรียบร้อย โอ้เจ้าพิษ ฉกฉวยโอกาสดีครับตรงนี้ยิงไม่แรงครับเล่นเน้นทิศทาง นำเป็น2-0แล้ว หน้าไปพิทยาเต็มสังแล้วก็คัตแบ็กมาในกรอบแล้วธัญพิสิทธิ์กลับตัวยิงตรงนี้โหติเซฟ จังหวะ2แล้วยิงอีกทีนึงก็ยังไม่ผ่านโอ้เหลือจะเชื่อตรงนั้นยิงของธัญล่วงเพื่อนคิงแต่ก็มาติด ได้อยู่ณัฐวัฒน์ฝากตรงกลางสายันบุรีรักษ์ไหลต่อไปเจ้าพิทยาเต็มสังเจ้าพิษแปรไปแล้วก็รอตั้งเท้าแปรอย่างเดียวทางด้านธัญพิสิทธิ์แก้วกาหาร นำเป็น3-0แล้ว เสียบอลณัฐวัฒน์ฝากมาที่จีเชษ แต่งเข้าซ้ายแล้วไหลมาสายันแปรง่ายๆตรงนั้นเรียบร้อย และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมเลยครับก็เป็นทางด้านรวมเพื่อนคิงครับเอาชนะวีภูเก็ตไปได้ครับด้วยสกอร์4-0สวัสดีครับนอกสนามไลฟ์ครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อเกมคู่ที่3ใน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้านบารมีบุกก่อนจากขวาไปซ้าย ภาสพันธ์แล้วเปลี่ยนจุดเจ้าหนึ่งยิงตรงนี้โอ้โหยังไปติด แล้วยิงซ้ำอีกทียังไงยังไม่ได้ครับนี่ทุ่มฝากไปภาสพันธ์ลองยิงตรงนี้โอ้โหแหมบินปัดได้ครับ super save เลย ยศเปลี่ยนซ้ายไปเอท่องเที่ยวอ้าวแล้วตรงนี้จะโดนฉกไปแล้วทางด้านเจ้าโอ้แล้วยังไงตรงนี้ ได้เป็นฟรีคิกครับดียังอยู่นอกกรอบตรงนั้น
ทุกคนพร้อมใจตะโกนฟ้าสั่น คนเชียร์กระหึ่มดังไปทุกทิศ ภูเก็ตสะเทือนด้วยจังหวะ ฟุตบอลนี้มันลุกเป็นไฟ น้องกันวิ่งไล่มันแรงพายุ
ลุน ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้หูยแม่บอลมันสายเข้าหากรอบต้องปัดไปแล้วไหลต่อไปเจ้าเฟเดริกดีดต่อมาแล้วจะยกลูกนี้ยังไงยิงซ้ำอีกทีโอ้โห ยังไม่ได้ครับเหลือจะเชื่อ แล้วสัญญาณมาปิยพงษ์ยิงไปตรงนี้มายังไม่ได้ครับ แล้วผู้ที่ไหลต่อไปนารุโตะบังเอาไว้จะกลับตัวดันกันอยู่แล้วแม่บอลหลุดออกหลังยังไงตรงนี้ โอ้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ เห็นก็เป่าสัญญาณจบเกม สวัสดีครับ นอกสนามไลฟ์ก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อเกมคู่ที่ 4 เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านริบาโดเล่นก่อนซ้ายไปขวาแม่ยิงของเจ้าอานูตรงนี้ เจ้าตาฝากตรงกลางอานูดตั้งป้อมแล้วยิงเลียดมาตรงนี้แม่แล้วปัดแล้วยังไงโอ้โหเข้าประตูไปเลยครับ โอ้ลูกปัดของธรรมกรไพลินบอลมันปลิ้นครับกลายเป็นเข้ากรอบแล้วก็เป็นทางด้านริบาโดครับขึ้นนำ ออกขวาไปใหม่เฉลียว ตั้งป้อมแล้วยัดบ้างตรงนี้ต้องมงสกัดเลยครับทางด้านโสพลมงหนุนกลับไปแล้วเฉลียวกระดกส่งต่อทิติพันธ์ลงยิงตรงนี้แล้วยังไงครับ โอ้ตรงนี้ชี้ไปจุดโทษเลยโอ้โห อะไร
คนเชียร์กระหึ่มดังไปทุกทิศ ภูเก็ตสะเทือนด้วยจังหวะฟุตบอลนี้มันลุกเป็นไฟ น้องกันวิ่งไล่มันแรงพายุอังโซสุดๆใจไม่ถอย
ยังไงครับ โอ้ตรงนี้ชี้ไปจุดโทษเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ย แล้วยังไงตรงนี้ยิงอ้าวแม่นึกว่าไม่เข้าซะแล้วครับกลายเป็นชนโคนเสาแล้วเข้าตีเสมอได้และผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครึ่งแรกครับ แล้วซ้ายของอานูดปั่นเข้ามาในกรอบแล้วก็เรียบร้อย โอ้คมกริบเลยลูกยิงของอานูดพันทิม โอ้กลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น
ต้นหญ้าเทียมเหยียบพื้น รายการน้องกันเสียงลั่นสนามเมื่อปลดต้นหนูทองจากงานอีก
ผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกม ก็เป็นชัยชนะของลีเบอร์โดครับ เฉือนเอาชนะทางด้านทำลง FC X ธรรมรักษ์ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมเกมคู่สุดท้ายครับในสัปดาห์ปิดฤดูกาลในรายการ Nongkun Seanior League Season3 ขอให้สมปรารถนาแล้วคนที่เอาเค้กเข้ามาครับก็เป็นทางด้านเสี่ยเอ็มครับ ที่สุดบุญโกย
ทุกคนพร้อมใจตะโกนฟ้าสั่น เสียงตะโกนฝ่าฟันทุกมุม คน
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับก่อสร้างเล่นก่อนขวาไปซ้าย กัปตันตุ อภิชาติยกยาวไปที่วิชาญจำปาดะวิชาญเบียดกันอยู่ตรงนั้นกับดาบเคนแล้วหนีไปได้เข้าซ้ายเข้ามาในกรอบแล้วอ้าว โอ้บอลไปปิ้นทางด้านจตุรงค์ครับ โอ้แล้วเข้าประตูไปเลยครับโอ้กลายเป็นเต็กกิมครับขึ้นนำแล้ว1 ทุ่มเร็วเข้ามาครับฝากที่เจ้าคาริเอออกขวาไปใหม่จตุรงค์คืนคาริเออ้าวตรงนี้ต้องแก้ไขแล้วยังไงตรงนี้ฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้เจ้าเล็กสกุล บวกสกอร์ที่2ให้กับทางด้านเต็กกิม FC ขึ้นนำครับเป็น2-0 ศิลกรคืนกับตันตุ แล้วก็ลองยิงไกลตรงนี้มาต้องพุ่งปัดเหมือนกันครับต่อมาตรงนี้ธรรมลักษณ์ดวงทิพย์เข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้อ้าวแม่บอลชนคานแล้วตก ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ประตูตามมาบังบอลหลุดออกข้างและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกม ก็เป็นทางด้านเต็กกิม FC ครับเอาชนะก่อสร้าง 4-0 ไปได้ด้วยสกอร์2-0